สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับบาส makmee นะครับผมแล้วก็ทีมงาน makmee all car Service ของเรานะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวรถเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นรถคันเล็กๆนะครับผมสองคันนี้เลยนะครับผมรถ eco car นะครับสายซิ่งนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งสองคันนะครับผมอ่าแต่งซิ่งเรียบร้อยนะครับผมมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันกับล้อแม็กซิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังราคาเบาๆด้วยนะครับ เบามากนะครับ อ่า ก็จะมี honda brio amaz นะครับผม แล้วก็ Mitsubishi มิราจ คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาชมไปทีละคันเลยนะครับ มา มาดูคันแรกกันก่อนเลยนะครับ คันนี้เลยนะครับผม อ่า เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับผม อ่า เป็น honda brio amaz นะครับผม ราคาเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่า ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน ต้นๆนะครับผม สี่พัน นิดๆเองนะครับ คันนี้อ่า มีสเกิร์ตหน้ามาแล้วนะครับ โฉบเฉี่ยวนะครับ อ่า ใส่แม็กมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้อ่ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ แม็ก ตรงนี้มีแม็ก เป็นขอบ สิบห้า นะครับ ลายยอดฮิตเลยนะครับ แบบนี้ อ่า สเกิร์ตด้านข้างนะครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายเลยครับ คันนี้ก็เอาใจวัยรุ่นเลยนะครับ eco car แล้วก็ยังซิ่งได้อีกด้วยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ i-VTEC แล้วนะครับ ตัวนี้ สเกิร์ตด้านท้ายนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับอ่าเจ้าของเดิมมีทำท่อมาด้วยนะครับ สวยๆเลย มาดูรอบคันเลยนะครับ ด้านท้ายก็เห็นคันเล็กๆ แบบนี้ก็เก็บของได้เยอะนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ กว้างมากเลย นี่ขนคนได้เยอะเลยนะครับ ขนของ อ่าคนลงไปนอนได้เลยนะครับ ถือว่ากว้างกว้างขวางมากนะครับ โอเค เรามาดูภายในกันบ้างนะครับผม ตัวนี้โครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักอ่าตัวนี้นะครับสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับสติกเกอร์โรงงานนะครับ ตัวนี้ก็เดิมๆนะครับผม อ่าโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับผม อ่ารอยจากโรงงานเนี่ย เดิมนะครับ ก็จะมาดูภายในกันนะครับ อันนี้ แอร์เป็นแบบปรับระดับนะครับโอ้เย็นฉ่ำมากเลย อ่าตัวนี้นะครับก็จะมีถุงลมคู่หน้าแล้วนะครับ มีอ่าฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผม แอร์ปรับระดับได้นะครับ มีไล่ฝ้าหลังด้วยนะครับ ตัวนี้เครื่องเสียง อ่าก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่าเป็นคู่ตัวเลยนะครับ อ่าตัวนี้เลขไมล์นะครับ เลขไมล์ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นสองพัน เองนะครับ รถใช้งานเจ็ดปีถือว่าน้อยมากนะครับคันนี้ นี่โอเค คันนี้ก็ไม่มีอะไรสายซิ่งให้ฟังเสียง ใช้ได้นะครับผม แจมไปเลยพร้อมซิ่งนะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูคันต่อไปนะครับ ไป
แล้วคันนี้มีแอร์แบ็กด้วยนะ
อ่าแวะไปคู่นะครับผมถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงห้องเครื่องอีกนิดนะครับผม ห้องเครื่อง โอ้เนียนกริบนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ก็ สะอาดนะครับไม่มีรอยรั่วนะครับ อันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ โครงสร้างครับยังเดิมๆนะครับผมไม่มีชนการชนหนักนะครับผมทั้งด้านหน้าด้านข้างนะครับซุ้มข้างก็ยังเป็นเดิมหมดเลยนะครับผมอันนี้ ห้องเครื่องสะอาดดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยนี่มีรุ่นนี้มี เอ บี เอส ด้วยนะครับ อ่าครบ จบเลย ราคาประหยัด สายซิ่งสายสปอร์ตนะครับผมได้หมดเลยนะครับ อ่าฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ Honda Brio Amaze ครับปี สองพันสิบสาม ครับสีขาวนะครับผมราคา สองพัน เอ้ย สองพัน ว่ะถูกเกิน สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน ต้นๆเองนะครับผมอ่าแล้วก็คันต่อไปนะครับ Mitsubishi มิราจ นะครับผม คันนี้ แต่งมาเหมือนเหมือนกันเลยนะครับผมสเกิร์ตรอบคันนะครับผมล้อแม็ก ขอบสิบห้านะครับผม ยางก็ยางปีสิบแปดใช้งานได้เยอะเลยนะครับคันนี้ อ่าคันนี้รถปีสิบสามเหมือนกันนะครับ อ่าด้านข้างนะครับ อืมสวยเลยนะครับ ล้อแม็กซิ่งๆคันนี้ อ่าเรามาเอาใจวัยรุ่นนะครับผม สายซิ่ง อ่าแล้วก็ด้านท้ายเป็นคันนี้เป็นห้าประตูนะครับผมมีประตูท้ายเข้ามาอ่ามีที่เก็บของด้านท้ายนะครับ
แล้วนี่ก็มีไว้ทำอะไร
อันนี้ อ่าตัวนี้นะครับเป็นกั้น ที่เก็บของ เวลาเก็บของที่แบบมีกลิ่นอะไรก็จะกั้นได้ครับผม ปึ๊บเราก็ถอดได้นะครับถ้าเราจะไม่ใส่เราจะพับเบาะก็ได้นะครับคันนี้ อ่าใช้วิธีดึงนะครับผม ดึงแล้วก็พับลงไปเลยนะครับเพื่อเก็บของเยอะๆนะครับ อ่า เดี๋ยวติดเบาะหน้า อ่าเรียบร้อย อ่าคันนี้ก็จะพับเบาะได้นะเวลาเก็บของเยอะๆนะครับเป็นรถห้าประตูนะครับด้านท้ายก็ไม่มีการชนหนักนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับตัวนี้ อ่าเดิมๆไม่มีชนหนักนะครับรอยจากโรงงานเนี่ยเป็นรอยอาร์คจากโรงงานนี้ก็คือ สวยเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีทำสี อันนี้คุ้มนะครับ อ่าตัวนี้ก็ มีติดสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับ เท่ๆเลยนะครับ สเกิร์ตรอบคันพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับผม อ่ามีติดเซ็นเซอร์มาด้วยนะครับคันนี้เจ้าของเดิมติดเซ็นเซอร์มาด้วยนะครับ ใช้งานได้ปกติอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะครับ อ่ากระจกกระจก ด้านข้างกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าหมดนะครับคันนี้ อ่าแล้วก็เครื่องเสียงก็ วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับผมอ่ามีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับผม ซี ดี อ่าเสียงเพราะมาก อืมเสียงเพราะมากเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ ตัวนี้เกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็น เกียร์ธรรมดาห้า speed เหมือนกันนะครับ อ่ามีถุงลมนะครับ ฝั่งคนขับนะครับอ่าคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน ครับผมใกล้เคียง นะครับ รถเจ็ดปีวิ่ง แปดหมื่น ใช้น้อยมากเหมือนกันนะครับคันนี้ อ่าพร้อมซิ่งเลย ฟังเสียงเครื่องสักหน่อยดีกว่า อืม อ่าพร้อมซิ่งนะครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ไป อ่าตัวนี้ ห้องเครื่องก็ สะอาดเอี่ยมนะครับ ไม่มีการชนหนักเหมือนกันนะครับผมอะไรเดิมทุกชิ้นฝากระโปรงเดิมไม่ทำสีนะครับผมอ่าโครงสร้างด้านหน้าเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับผมด้านข้างด้านหน้าเดิมทุกชิ้นนะครับผมตัวนี้ เป็นอุปกรณ์จากโรงงานเลยนะครับผมไม่มีชนหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ฝากระโปรงเดิมนะครับ โอเคคันนี้ มิตซูบิชิมิราจนะครับผม ปี สองพันสิบสาม นะครับสีขาวคันนี้ ราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่ถึง สองแสน นะครับย้ำนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่งส่งเริ่มต้นเพียง สามพัน กลางๆนะครับผม อ่าส่งถูกมากเลยนะครับคันนี้ อ่าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมทั้งสองคันเลยนะครับอ่าโปรโมชั่นของเรายังเหมือนเดิมนะครับผม ออกรถ กับร้านมากมีนะครับผม ซื้อวันนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้านะครับผมอ่าเครดิตดีฟรีดาวน์ทุกคันนะครับผมสองคันนี้ก็เช่นกันนะครับฟรีดาวน์นะครับ อ่า อ่าฟรีค่าจัดสัญญาฟรีค่าโอนนะครับผมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงฟรีหนึ่งปีนะครับผมอ่าฟรีตรวจสภาพปลอนะครับผมอ่าฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองของเหลวนะครับตรงห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้ อ่ามาดูราคากันอีกครั้งนะครับ Honda Brio Amaze ปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน ต้นๆนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับ มิตซูบิชิ มิราจนะครับผม ปี สองพันสิบสาม เหมือนกันนะครับ สีขาวราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน ต้นๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ eco car สายซิ่งสายสปอร์ต สอง คันนี้นะครับ เข้ามาทดลองขับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม อ่า แล้วเจอกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่เทปหน้านะครับ ครับ ขอบคุณครับ ซิ่งซิ่งไปเลย